เยอะ ซื้อหุ้นตัวไหนดี นี่เป็นคำถามที่ฮิตติด top chart ที่สุดสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนหุ้นมือใหม่เลยใช่ไหม ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ this is a billion dollar question เป็นคำถามที่ถ้าใครสามารถตอบได้แล้วก็คนพวกนั้นคงรวยกันไปหมดแล้วครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนต่อให้คำถามนี้มันจะตอบยากแค่ไหน ในคลิปนี้เรามีคำตอบจากมุมมองของนักลงทุนสาย passive กันครับ บอกแบบจะๆไปเลยต้องซื้อตัวไหนกันแน่ถึงจะรวย ไปดูในคลิป เย้ สวัสดีครับผมต้านะครับ ก็อย่างที่บอกไปเราควรซื้อหุ้นตัวไหนดีใช่ไหม ซึ่งถ้าให้ผมใบ้เนี่ยแน่นอนครับ ไม่ใช่ซื้อตามเพื่อน ไม่ได้ซื้อตามนักวิเคราะห์ ไม่ใช่การซื้อตามข่าวซื้อตามเซียน ซื้อตามใครก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ใช่ทั้งนั้นครับผม เพราะว่าถ้าคนที่มาบอกคุณเนี่ยเขารู้คำตอบจริงๆ เขาก็คงรวยกันไปหมดแล้ว ดังนั้นบนโลกเนี่ยก็จะมีอีกแค่ไม่กี่คนเนี่ยที่สามารถตอบคำถามนี้ได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาเคยบอกแล้วว่าต้องซื้ออะไร แต่ว่าคุณน่ะเคยได้ยินที่เขาพูดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมาเล่าคำตอบของตำนานนักลงทุนระดับโลกกันครับ ว่าคนที่เป็นนักเล่นหุ้นมือใหม่เนี่ยควรจะซื้ออะไรดี เพื่อที่จะตอบคำถามที่ยากขนาดนี้ได้เนี่ยผมจะต้องขอพูดถึงสิ่งที่ผมเคารพแล้วก็ศรัทธามากที่สุดอย่างหนึ่งเลย สถิตินั่นเองครับ จากสถิติแล้วตั้งแต่มีตลาดหุ้นเกิดขึ้นมาบนโลกเนี่ยเขาค้นพบว่า 90% ของนักลงทุนแบบ Active เนี่ยหรือก็คือพวกที่พยายามซื้อขายหุ้นเล่นรอบทำกำไรเนี่ย 90% ของพวกนี้จะได้รับผลตอบแทนที่แพ้ตลาดครับผม ซึ่งแพ้ตลาดในที่นี้เนี่ยหมายถึงได้รับผลตอบแทนที่น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด แพ้การซื้อหุ้นถือทิ้งเอาไว้ยาวๆนั่นเองครับอย่างเช่นตลาดหุ้นมันควรจะให้ประมาณ 10%ต่อปีใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยได้ผลตอบแทนที่อาจจะน้อยกว่านั้นอาจจะเป็น 8% 7% 6%ซึ่งมันเลยน่าตกใจว่าเฮ้ยไอ้ตัว 90% ที่แพ้ตลาดเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่มือใหม่หรือว่าแมงเม่าในตลาดหุ้น แม้แต่นักลงทุนมืออาชีพ พวกผู้จัดการกองทุนรวมพวก hedge fund ต่างๆที่มีนักวิเคราะห์เป็น 10 คนเนี่ยก็ยังได้ผลตอบแทนน้อยกว่าการซื้อถือทิ้งไว้เลย เอาอย่างนี้ก็แปลว่าไอ้เงินที่เราอุตส่าห์ฝากให้กองทุนเอาไปบริหารจัดการเนี่ยเขาเอาไปทำขาดทุนงั้นเหรอรู้งี้ซื้อหุ้นถือทิ้งเอาไว้แบบไม่ต้องทำอะไรก็ดีกว่าดิ แม่นแล้วครับผม แล้วก็ยังมีหลักฐานเพิ่มเติมอีกว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยตั้งแต่ 10 ถึง 20 ปีขึ้นไปเนี่ยกองทุนรวมในประเทศไทยประมาณ 90% มีผลตอบแทนที่แพ้ตลาดของต่างชาติก็ไม่เว้นครับผม 92% ของกองทุนหุ้นในสหรัฐเนี่ยก็แพ้ดัชนีที่เป็นตัวแทนของตลาดอย่าง S&P 500 เหมือนกันครับเฮ้ย ซึ่งไอ้กองทุนพวกนี้มันไม่ใช่หมูหมูนะ พวกนี้เขาเรียนมาเป็นปีๆครับผม มีทีมนักวิเคราะห์เป็น 10 คน คนเก่งๆกันทั้งนั้นเนี่ยทำไมถึงทำผลตอบแทนได้แย่กว่าตลาด แล้วถ้ายังไม่เชื่อเนี่ยผมมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟัง เมื่อประมาณ 4 ปีก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของศึกการแข่งขันอันยาวนานครับผม ระหว่าง hedge fund กับ Warren Buffett เพราะว่าก่อนหน้านั้นประมาณ 10 ปีเมื่อปี 2007 เนี่ย Warren Buffett เนี่ยเขาเคยไปท้าพนันกับกองทุนไหนก็ตามเนี่ยที่สามารถทำผลตอบแทนได้ชนะดัชนี S&P 500 เนี่ยหรือก็คือดัชนีที่เป็นตัวแทนของตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ให้เอาเงินเดิมพันนั้นเนี่ยไปได้เลย ซึ่งเงินเดิมพันอยู่ที่ 1 ล้าน US ดอลลาร์หรือประมาณ 30 ล้านบาทนั่นเองครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยจริงๆ แทบไม่มีกองทุนไหนเนี่ยกล้ามารับคำท้าเลยนะ จนกระทั่งมีกองทุน hedge fund เจ้าหนึ่งเนี่ยมารับคำท้าครับผม เพราะเขาเชื่อว่าจะชนะผลตอบแทนของตลาดหุ้นได้ ซึ่งคำว่า hedge fund เนี่ยมันต่างกับกองทุนรวม mutual fund ธรรมดาที่เรารู้จักกันครับ hedge fund จะมีความ aggressive กว่า สามารถใช้เทคนิคใดๆก็ได้ในตำราที่เขาเรียนมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ long การ short การใช้ derivative leverage พวกเทคนิคขั้นสูงทั้งหลายที่ต้องใช้เวลาเรียนมาเป็นปีๆเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลย เรียกได้ว่าใครจะเป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆครับผม ไม่หมูเลย ซึ่งปรากฏว่าผ่านไป 10 ปี การแข่งขันอันยาวนานสิ้นสุดลง hedge fund แพ้ขาดลอยครับผม ดัชนี S&P 500 เนี่ยทำผลตอบแทนช่วงประมาณ 10 ปีเนี่ย 86%แต่ hedge fund ทำได้แค่ 22%ต่างกันตั้ง 4 เท่าอ่ะ เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เพื่อนๆอาจจะถามใช่ไหม ซึ่งมันมีเหตุผลอยู่ 3 ข้อด้วยกันครับ ที่ทำให้พวกกองทุนพวกนี้เนี่ยที่เป็นกองทุนแบบ Active แพ้ อย่างที่ 1 ก็คือไม่มีใครเนี่ยสามารถทำนายตลาดหุ้นได้อย่างแท้จริงครับผม เอาจริงๆมันก็มีคนทายถูกบ้างผิดบ้างนั่นแหละ แต่คนที่จะทายถูกทุกครั้งถูกยาวๆไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีครับ อย่างที่ 2 ก็คือตลาดหุ้นในระยะสั้นเนี่ยมันเป็น zero sum game หรือก็คือถ้าจะมีใครได้กำไรเนี่ยจะต้องมีคนขาดทุนอยู่เสมอครับ เป็นการย้ายเงินจากคนที่ขาดทุนไปให้คนที่ได้กำไร ดังนั้นเงินมันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันอยู่ในนี้ มันจึงไม่ใช่ตลาดที่ทุกคนจะสามารถชนะพร้อมกันได้ และอย่างที่ 3ศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยรวมถึงกองทุนเก่งๆ แพ้ตลาด นั่นก็คือค่าธรรมเนียมครับผม ค่าธรรมเนียมที่เราต้องเสียให้กับโบรกเกอร์ทุกครั้งที่เราทำการซื้อขายหุ้น ไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุน เราต้องเสียค่าธรรมเนียมเสมอๆครับ นั่นแหละมันจึงไม่แปลกเลยว่าไอ้กองทุนที่ซื้อซื้อขายขายเยอะเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่ห่วย และจาก research ของต่างประเทศยังสนับสนุนอีกว่า พวกกองทุนที่มีค่าธรรมเนียมสูงเนี่ยจะมีโอกาสที่แพ้ตลาดมากกว่ากองทุนที่มีค่าธรรมเนียมต่ำมากถึง 2 เท่าเลยครับผม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคนไม่ได้เพิ่งมารู้นะว่าคนส่วนใหญ่แพ้ตลาด แต่หลายๆ คนมักจะมั่นใจคิดว่าตัวเองเก่งเป็น1ใน 10%นั้นที่สามารถเอาชนะได้ ในเมื่อการชนะตลาดมันยากขนาดนี้ก็เลยมีชายหัวใสคนหนึ่งขึ้นมาครับผม ชื่อจอห์นซีโบเกิลเพราะเขารู้อย่างนี้เนี่ยเขาเลยได้จัดตั้งกองทุนหนึ่งขึ้นมาครับผมเป็น Index Fund ตัวแรกของโลก ซึ่ง Index Fund หรือภาษาไทยที่เรียกว่ากองทุนดัชนีเนี่ยจะมีจุดประสงค์ต่างจากกองทุนธรรมดาครับผม ก็คือกองทุนทั่วไปเนี่ยจะมีผู้จัดการกองทุนคอยซื้อขายหุ้นให้เราเพื่อทำผลตอบแทนให้ได้มากกว่าตลาดใช่ไหมหรือที่เรียกว่าการบริหารแบบ Active นั่นแหละ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันทำไม่ได้ ส่วนไอ้กองทุน Index Fund เนี่ยจุดประสงค์ก็คือจะเป็นกองทุนที่พยายามทำผลตอบแทนให้ได้เท่ากับตลาดเลย ไม่แพ้แล้วก็ไม่ชนะตลาดครับ ซึ่งไอ้กองทุนนี้เนี่ยจะไม่ได้มีผู้จัดการกองทุนมาคอยซื้อซื้อขายขายหุ้นให้เราครับ แต่ว่าจะเอาเงินที่เราใส่เข้าไปเนี่ยไปกระจายซื้อหุ้น อาจจะกระจายซื้อ 100 ตัวแรกหรือว่า 300 ตัวแรก 500 ตัวแรกของตลาด เฉลี่ยถ่วงน้ำหนักกันไป ซึ่งด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราได้รับผลตอบแทนตามตลาดแบบแน่นอน ไม่ต้องลุ้นเลยครับ เพราะมันก็เหมือนกับว่าเราซื้อตลาดทั้งตลาดไปแล้ว และลักษณะพิเศษที่ทำให้กองทุนแบบ passive fund เนี่ยแตกต่างจากแบบ active อีกอย่างนั่นก็คือค่าธรรมเนียมมันถูกกว่ามากๆครับผม อย่างกองทุนแบบ active ทั่วไปเนี่ยอาจจะมีค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ประมาณ 1-2% ซึ่งมันถือว่าเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดค่าเฉลี่ยผลตอบแทนตลาดมันอยู่ที่ 10%ใช่ไหม มันต้องหักเอา 2%ไปจ่ายเป็นเงินเดือนให้ผู้จัดการกองทุนจากปกติที่ควรจะได้ 10%ก็เลยลดเหลือแค่ 8%ซึ่งไอ้กองทุนแบบ passive เนี่ยค่าธรรมเนียมถูกกว่ามากๆ อย่าง ETF ของไทยหรือ index fund ของไทยเนี่ยก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณแค่ 0.5% ส่วนถ้าเป็นของอเมริกาต่างประเทศเนี่ยบางกองค่าธรรมเนียมถูกมากๆ 0.03% เลย ซึ่งค่าธรรมเนียมที่ถูกนี่แหละคือหัวใจที่ทำให้กองทุนแบบ passive สามารถชนะกองทุนแบบ active ได้ครับ และขนาดคุณปู่ warren buffett เนี่ยยังบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเขาตายไปเนี่ยเขาเขียนพินัยกรรมให้แบ่งเงิน 90% ไปซื้อ Index Fund แล้วก็แบ่งอีก 10% ไปซื้อพวกพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น ซึ่งการทำอย่างนี้มันดีซะกว่าไปจ้างผู้บริหารกองทุนมาบริหารเงินให้เราอีกครับและคุณปู่ยังบอกอีกว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยเอาเงินมาลงทุนใน Index Fund ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำทยอยลงทุนอย่างต่อเนื่องถัวเฉลี่ยไปเป็นเวลา 10 ปีเนี่ยแม้แต่คนที่ไม่รู้อะไรก็สามารถเอาชนะนักลงทุนมืออาชีพได้ครับและนี่แหละคือหัวใจถ้าหากเพื่อนๆถามผมว่าซื้อหุ้นตัวไหนดีคำตอบก็คือให้ซื้อ Index Fund หรือว่าพวกกองทุนแบบ Passive ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากไปอ่านเพิ่มเติมไปเช็คว่าไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่าโม้เอาหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปอ่านดูได้แปะ reference เอาไว้หมดแล้วและนั่นแหละจึงเป็นที่มาของการลงทุนแบบ Passive ลงทุนแบบซื้อทิ้งไว้ไม่ต้องทำอะไรไม่มีเวลาก็ลงทุนได้ซึ่งเพื่อนๆอาจจะถามว่าฮะแค่ผลตอบแทนตามค่าเฉลี่ยของตลาดประมาณ 10% ต่อปีเนี่ยมันจะไปรวยได้ยังไง ของผมเนี่ยวันเดียวก็ 100% แล้ว <laughs> ครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยการที่เราจะรวยด้วยหุ้นได้เราไม่จำเป็นต้องทำผลตอบแทนให้ได้เยอะขนาดนั้นอย่างค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ 10% ใช่ไหม warren buffett นักลงทุนระดับโลกเนี่ยคนที่เป็นนักลงทุนที่รวยที่สุดในโลกเขาทำผลตอบแทนได้แค่ปีละ 20% เองครับผมต่อเนื่องเป็นเวลา 50 ปีนี่ขนาดแค่ 20% ต่อปีนะยังรวยติดอันดับ top 5 ของโลกเลยแต่ต้องอย่าลืมว่าจาก 10% ค่าเฉลี่ยไปสู่ 20% ระดับ warren buffett เนี่ยความแตกต่างมันเหมือนกับนักลงทุนเลเวล 1 ไปเทียบกับนักลงทุนเลเวลตันที่ 99 เลยครับอ่ะงั้นเดี๋ยวโชว์อะไรให้ดูด้วยพลังแห่งค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนด้วยเงิน 10,000 บาทตั้งแต่เมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2518 จนถึงปี 2560 เนี่ยเงินจะเติบโตมากขึ้นถึง 124 เท่าจากเงิน 10,000 กลายเป็น1,200,000 กว่าบาทและไม่ใช่แค่นั้นครับผมถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ลงเงินแค่ 10,000 บาทแต่ว่าเราเพิ่มเข้าไป 10,000 บาททุกๆปีเนี่ยเงินตอนจบจะกลายเป็น 10 ล้านบาทซึ่งนี่ขนาดลงแค่ 10,000 ทุกปีนะตกเดือนนึงยังไม่ถึง 1,000 บาทเลยนั่นแหละก็เลยบอกว่าแค่ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ทำให้คนรวยได้ครับถ้าเกิดรีบเริ่มลงทุนแล้วก็หมั่นลงทุนอย่างสม่ำเสมอโอเคซึ่งหลักการการลงทุนแบบ passive หรือก็คือการออมหุ้นแบบ DCA เนี่ยมีอยู่ 4 ข้อที่ต้องทำด้วยกันครับผมสามารถทำตามได้เลยนั่นก็คือ 1 จะต้อง diversify กระจายความเสี่ยงไปให้มากที่สุดแทนที่เราจะซื้อหุ้นตัวเดียวเลือกว่าตัวไหนจะขึ้นซึ่งอย่างที่บอกไปมันทำได้ยากใช่ไหมเราก็ซื้อหุ้นมันทั้งตลาดไปเลยอาจจะซื้อหุ้น50ตัวแรกของตลาดหุ้นไทยเนี่ยแค่นี้ก็จะทำให้เราได้รับผลตอบแทนตามตลาดหุ้นไทยแล้วครับซึ่งในความเป็นจริงการที่เราจะไปกดไล่ซื้อหุ้นทีละ50ตัวเนี่ยแถมหุ้นแต่ละตัวเราต้องซื้อขั้นต่ำ100ตัวเนี่ยก็จะต้องใช้เงินเยอะพอสมควรเหมือนกันครับผมกว่าจะเก็บหุ้น50ตัวแรกของตลาดหุ้นไทยได้ มันเลยมีเครื่องมือที่เรียกว่า Index Fund หรือว่า ETF นั่นเองครับผมที่ทำให้เราสามารถใช้เงินแค่บาทเดียวเนี่ยก็สามารถซื้อหุ้นได้เลย เดี๋ยวเขาจะเอาเงินที่เราใส่เข้าไปเนี่ยไปกระจายซื้อหุ้นให้เรา 50 ตัวแรกให้ นั่นคืออย่างที่ 1 อย่างที่ 2 ก็คือทำการ DCA Dollar Cost Average ครับผม นั่นก็คือการแบ่งเงินออมเนี่ยมาซื้อหุ้นทุกๆ เดือน ด้วยจำนวนที่เท่าๆกันทุกเดือนครับหรือที่เรียกว่าการออมหุ้นนั่นแหละ อาจจะซื้อเดือนละ 3,000 บาท 5,000 บาททุกๆ เดือนก็ได้ หรือถ้าเกิดเรามีเงินมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็น 6,000 7,000 8,000 ตามแต่ความสามารถในการออมเงินครับ ซึ่งด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงการซื้อหุ้นในราคาที่แพงเกินไปได้ และในตอนที่หุ้นตกเนี่ยก็จะได้หุ้นเยอะเป็นพิเศษด้วยครับ เหมือนซื้อของถูกด้วยเงินเท่าเดิมอ่ะมันก็เลยจะได้หุ้นมากขึ้น ซึ่งไอการ DCA เนี่ยมันก็ถูกพิสูจแล้วว่ามัน work ครับผม มัน work กว่าการที่เราคอยจับจังหวะหุ้นกำเงินสดถือเอาไว้ แล้วรอซื้อหุ้นเฉพาะตอนที่หุ้นตกเท่านั้น นั่นก็เพราะว่าวิกฤตตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครับ มันอาจจะเกิดขึ้นทุก 3 ปี 5 ปีหรือ 10 ปีก็ได้ ซึ่งพอมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยเขาพบว่าการที่เราถือเงินไว้เป็นเงินสดเนี่ยมันทำให้เราเสียโอกาสไม่ได้ลงทุน เพราะว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยหุ้นน่ะมันขึ้นทุกปีประมาณ 10%ใช่ไหมและการที่เราถือเงินไว้เป็นเงินสดเนี่ยมันทำให้เราพลาดโอกาสนี้ครับและอีกอย่างเราไม่มีวันรู้ด้วยว่าตลาดหุ้นเนี่ย3เดือน 6 เดือนมันจะขึ้นหรือจะลง วิธีนี้เลยถูกพิสูจว่ามัน work แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายครับผม และอย่างที่3 hold ครับผมถือยาวแบบไม่ต้องขายเป็น 10 ปี เพราะการลงทุนหุ้นที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องลงทุนในระยะยาวครับและอย่างที่ 4 อย่างสุดท้าย reinvest ครับผม เมื่อใดก็ตามไอ้หุ้นหรือว่าไอ้ index fund หรือ ETF ที่เราซื้อมาเนี่ย มันมีปันผลให้เราทำการ reinvest เอาเงินปันผลที่มันจ่ายออกมาเนี่ย ซื้อตัวมันเองกลับเข้าไปใหม่ ซึ่งด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ผลตอบแทนการลงทุนของเราเนี่ยมันทบต้นตัวมันเองขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้ก็คือสำหรับคนที่อยากลงทุนระยะยาว แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ปันผลที่มันจ่ายออกมาเนี่ย ก็ให้ทำการ reinvest หรือทางที่ดีกว่าก็คือเลือกพวกกองทุน index fund หรือ ETF ที่เขาไม่มีนโยบายจ่ายปันผลเนี่ยแบบนี้ก็จะสะดวกกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวกองทุนนั้นเนี่ยมันจะ reinvest โดยอัตโนมัติให้อยู่แล้ว อีกอย่างเนี่ยปันผลที่มันจ่ายมันต้องเสียภาษี 10%ด้วย ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นต้องใช้เงินแนะนำว่าเลือกซื้อกองทุนที่มันไม่จ่ายปันผลเลยดีกว่าครับ รอรวยตอนแก่ทีเดียวเลย โอเค คราวนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องซื้อ ETF หรือว่า Index Fund เนี่ย เราควรที่จะต้องซื้อตัวไหนดี ซึ่งก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่าง ETF กับ Index Fund เนี่ย ทั้ง 2 ตัวนี้มันเป็น Passive Fund ทั้งคู่ มีนโยบายที่จะต้องทำผลตอบแทนให้ได้เหมือนกับดัชนีที่มันตาม tracking เอาไว้ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกันทั้งคู่ แต่สิ่งที่ต่างกันหลักๆ เลยก็คือวิธีการซื้อครับผม ETF เนี่ยมันย่อมาจาก Exchange Traded Fund มันเป็นลูกผสมระหว่างกองทุนกับหุ้นครับผม ซึ่งวิธีการที่เราจะซื้อ ETF เนี่ยก็คือสามารถซื้อได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลย ซื้อผ่านแอป Streaming ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะแปะวิธีกดซื้อไว้ให้ ส่วน Index Fund เนี่ยเวลาเราซื้อก็ซื้อเหมือนกับกองทุนธรรมดานั่นแหละครับ ถ้าเกิดมีพอร์ตกองทุนอยู่แล้วก็สามารถซื้อได้เลย หรือจะไปซื้อกองทุนที่ธนาคารก็ได้ ก็ลองถามเขาดูครับว่ามีไอ้ตัวพวกนี้หรือเปล่า ซึ่งไอ้การที่ตัว ETF เนี่ยมันสามารถซื้อได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่งทำให้เราสามารถซื้อเพื่อให้ได้ราคาระหว่างวันได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกกองทุน Index Fund ราคาที่เราจะได้เนี่ยก็ต้องเป็นราคาปิดของสิ้นวันนั้นๆ ซึ่งเราก็จะต้องส่งคำสั่งซื้อไปก่อน แล้วก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเย็นวันนั้นเนี่ยราคาของกองทุนนั้นที่เราจะได้มันจะอยู่ที่กี่บาท แต่เอาจริงๆในระยะยาวแล้วมันแทบไม่ต่างกันครับผมสามารถซื้อได้เหมือนกันทั้งคู่เลยไอ้2ตัวนี้ ซึ่งเวลาเราเลือกกองทุนไม่ว่าจะเป็น ETF หรือ Index Fund เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องดูอันดับหนึ่งก็คือ expense ratio หรือก็คือค่าธรรมเนียมรวมในการจัดการกองทุนครับผมที่เขาจะเก็บทุกๆปีและอีกตัวหนึ่งที่ต้องดูก็คือ tracking error ไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่ากองทุนนั้นเนี่ยสามารถทำการลอกเลียนผลตอบแทนของดัชนีที่มันไป tracking เอาไว้เนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยยิ่งต่ำถือว่ายิ่งดีครับผม โอเค ซึ่งมาตัวที่ 1 ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ผลตอบแทนตามดัชนีของตลาดหุ้นไทย ให้ซื้อพวกที่มันตาม tracking ดัชนีเซ็ต50หรือเซ็ต100อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งอย่างไอ้ตัวนี้เนี่ยผมคัดมาจริงๆ ETF มันมีหลายตัวนะ ไอ้ตัวที่ตาม tracking ตลาดหุ้นไทยก็จะมีประมาณ 2 3 4 ตัว แต่ผมเอามาแค่ตัวที่มันน่าซื้อที่สุดแล้วกัน เพราะไอ้กองตัว TDEX เนี่ยมันมีสภาพคล่องสูงสุดแล้ว สามารถซื้อง่ายขายง่ายกว่ากองอื่นครับซึ่งดัชนีที่มันทำการ tracking เนี่ยของตัว TDEX ก็คือจะเป็น Set 50 ก็คือหุ้น 50 ตัวแรกของตลาดหุ้นไทยมาเฉลี่ยกันนั่นแหละ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแค่มาเฉลี่ยกัน 50 ตัวแรกก็ทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับตลาดแล้ว แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะมีการจ่ายปันผล มี expense ratio ก็อยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม 0.5% น้อยกว่าพวกกองทุน active fund ทั่วไป ไอช่อง front end fee back end fee เนี่ยหมายถึงตอนที่เราซื้อเข้าแล้วก็ขายออกเราต้องเสียค่าธรรมเนียมไหม ซึ่งตัว TDEX เนี่ยเราซื้อเหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับโบรกเกอร์ตอนซื้อขายหุ้นครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 0.075% ถ้าเป็นของสบายโตที่ผมใช้นะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไร ส่วนขั้นต่ำในการซื้อตัวนี้เนี่ยเราควรจะซื้อขั้นต่ำเป็นจำนวน 100 หุ้น ก็คือควรจะต้องมีเงินประมาณ1,000อ่ะถึงจะซื้อได้ แล้วก็มี tracking error ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 1%แปลว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนจากการลอกเลียนแบบผลตอบแทนตลาดไปประมาณ 1%แล้วข้างล่างเนี่ยจริงๆเพื่อนๆไปอ่านเอาเองก็ได้ ผมก็รวบรวมพวกกองทุนที่เป็น index fund ของ Set 50 มาให้ดูแล้ว ก็จะมีทั้งกองที่จ่ายปันผลแล้วก็ไม่จ่ายปันผลด้วย ไปดูกันได้ครับผม หรือถ้าเกิดมีคนไหนเนี่ยที่ต้องซื้อพวกกองทุนสำหรับลดหย่อนภาษีเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยซื้อไอ้พวก SSF ที่เป็น passive fund อย่างนี้ไปด้วยเลยเนี่ยมันก็จะมีผลประโยชน์เรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วย ก็ถ้าซื้อไอ้ตัวพวกนี้ก็คุ้ม 2 เด้งเลยครับ ไม่ใช่ว่าไปซื้อมั่วๆ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่เราซื้อเนี่ยมันลงทุนอะไรแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปอ่านดูกันได้ครับ ซึ่งอันนี้ผมเอามาแค่บางส่วนนะ มันอาจจะมีกองทุน Index Fund ที่เป็นแบบ Passive มากกว่านี้ก็ได้ ผมอาจจะไม่ได้เอามาครบทุกตัว ก็เวลาซื้อเนี่ยก็อาจจะลองถามธนาคารที่เพื่อนๆใช้ดูอยู่ก่อนก็ได้ ว่าเขามีพวก Passive Fund Index Fund อะไรพวกนี้ไหม หรือถ้าซื้อผ่านบลจที่เขารวมทุกเจ้าเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถซื้อกองไหนก็ได้เลย ก็สำหรับกองทุนต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมก็อาจจะเข้าเว็บ Finnomena ก็ได้ แล้วก็ลองพิมพ์ตัวย่อของกองทุนเข้าไปดูลองกดดูหนังสือชี้ชวนของเขาหน่อยว่าเขาลงทุนในอะไรมีนโยบายอะไร เช็คเพื่อความแน่ใจอีกทีครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นกราฟที่เอาไว้ดูผลตอบแทน ซึ่งไอ้กองทุนพวกนี้เป็น passive fund ดังนั้นผลตอบแทนมันควรจะต้องล้อไปกับตลาด ดังนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้กองทุนพวกนี้เนี่ยมันก็ให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกัน แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับผลตอบแทนตลาดเป๊ะๆมันก็มี error อยู่บ้าง ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรถ้าเกิดมันไม่ได้ต่างจากดัชนีมากขนาดนั้นนะ โอเค ซึ่งเอาจริงๆ เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ ETF หรือ Index Fund ที่ตาม track ตลาดหุ้นไทยเท่านั้น ของต่างประเทศอย่าง SPY VOO ที่ตาม tracking ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย หรือว่าจะลงทุนเป็นธีมก็ได้ ETF บางตัวมันก็ตาม track ดัชนีพวกหุ้นกลุ่ม AI กลุ่ม FinTech กลุ่มเทคโนโลยี กลุ่มพลังงานอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็มีหลายอย่างครับผม ซึ่งไอ้ ETF พวกนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถลงทุนเป็นธีมได้ ไม่จำเป็นต้องลงทุนหุ้นรายตัว ซึ่งบางธีมเนี่ยก็สามารถทำผลตอบแทนได้สูงมากครับผมอาจจะ 20 30 40%เลยก็ได้ ก็เพื่อนๆอาจจะลองไปดูเรื่องของลงทุน ETF ต่างประเทศก็ได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้ว หรือว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปออกมาเป็นธีมว่าธีมไหนน่าลงทุนบ้าง จะไปลงทุนหุ้น tech จีนไหม หรือจะลงทุนใน quantum computing อุตสาหกรรมแห่งอนาคตทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวว่างๆผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเทคนิคการออมหุ้นแบบ DCA ตัวนี้เนี่ย ซึ่งจะเห็นได้ว่า เฮ้ย จริงๆ เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักลงทุนที่เก่ง ใครๆ ก็สามารถลงทุนได้ ขอแค่มันแบ่งเงินออกมาออมอย่างสม่ำเสมอ เอามาออมในหุ้นเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเศรษฐีได้ทุกคนครับ แล้วก็เอาจริงๆ เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องลงเงินทั้งหมดไปในการลงทุนแบบ passive 100%ก็ได้ อาจจะแบ่งพอร์ตครึ่งหนึ่งเนี่ยลงทุนแบบ passive อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะลองเอามาเลือกหุ้นที่เราสนใจดูก็ได้ครับ มันเรียนรู้ไปเรื่อยๆ สุดท้ายวันหนึ่งอาจจะได้เก่งเหมือนกับ Warren Buffett ก็ได้ครับ อ่ะ แล้วก็ไอ้เรื่อง active กับ passive investment เนี่ยมันก็เป็นเรื่องถกเถียงกันมานานแล้วว่าตัวไหนมันดีกว่ากัน ซึ่งที่ผมพูดในวันนี้ก็เป็นเพียงแค่สถิติแล้วก็ข้อมูลที่มีการ research มาเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ถูกต้องในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้องต่อไปในอนาคตก็ได้ ก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมดูก่อน อย่าเพิ่งซื้อตามทันทีเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องลงทุนในสิ่งที่เข้าใจครับผม เพื่อนๆมีความเห็นต่างยังไงเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้ เราลองมาคุยกันดูครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างผมได้ทำการสร้างกลุ่ม Facebook สำหรับการมาคุยมาแชร์ประสบการณ์ หรือว่ามาขอคำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นแบบ New Gen เนี่ยก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ครับผม เพราะหลาย ๆ ครั้งเวลามีเพื่อนอะไรถามมาคล้าย ๆ กันเนี่ย ถ้าเกิดถามในกลุ่มเลย มันก็จะได้รู้กันหมดทุกคน เพราะน่าจะมีคนสงสัยเหมือนๆกัน สามารถไปกดเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยครับผม โอเค ซึ่งใน EP ถัดไปเนี่ยผมว่าจะพูดถึงการลงทุนแบบ VI บ้าง เราจะหาหุ้นที่ดีแต่ราคาถูกได้ยังไง จะลงทุนยังไงให้สามารถเอาชนะตลาดได้ ซึ่งผมใบ้ให้ว่าจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งกาจ ขอแค่มี logic ที่ถูกต้องเนี่ย ใครๆก็สามารถค้นหาหุ้นที่ยอดเยี่ยมได้ครับ และก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วย และฝากกดติดตามเพื่อความรู้การลงทุนดีๆอย่างนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับผม เย้